หนึ่งค่ะคุณก้อง
ต้องมาต่อที่สกู๊ปดีจากทางไทยเบฟนะครับ ในวันนี้นำเสนอตอนที่ชื่อว่านะครับ C asean Forum นะครับ Asian Action Towards Circular Economy นะครับ Move Forward with Extended Producer นะครับขอขอ Producer นะครับ Responsibility ครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยฮะ
เชิญค่ะ
เชื่อมโยงอาเซียน เสริมสร้างความแข็งแกร่ง ขยายโอกาสสำหรับการค้า การลงทุน และการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในภูมิภาค C asean Forum
เป็นครั้งแรกของปีนี้นะคะที่ C อาเซียนเนี่ยจัดขึ้นนะคะ เราได้รับความร่วมมือจาก เอ ซี เอส ดี เอส ดี แล้วก็ Thailand Supply Chain Network เชิญวิทยากรที่มีความรู้ในเรื่องของ Extended Producer Responsibility นะคะมาช่วยกันพูดถึงเรื่องปัญหาขยะ แล้วก็การที่เราจะดูแลปัญหาขยะได้อย่างไร แล้วก็อยากจะให้คนของเราเนี่ยได้รับทราบนะคะถึงความเปลี่ยนแปลง แล้วก็เขาจะทำอะไรได้นะคะในการที่จะช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องนี้
Thailand specifically, we have seen uh, a draft legislation now um, that is quite advanced and is very detailed. Um, in Thailand, you have uh, a great organizational skills of the private sector already, uh, who is also willing to contribute. And I think this is the big advantage of Thailand, so that we can really implement a system uh, with the big corporates uh, and uh, the government supporting it.
ไทยเบฟเองทำเรื่องนี้มานานมากแล้วนะคะ เพราะว่าขวดแก้วของเราเองเนี่ยเราก็เก็บกลับมาใช้ใหม่ เป็นเรื่องที่เราอยากจะให้ความรู้กับคนในวงกว้าง แล้วก็เกิดการคิดใหม่ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม รวมถึงอาจจะเปลี่ยนแปลงกระบวนการของการผลิตด้วยซ้ำนะคะ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เป็นส่วนหนึ่งของงาน Sustainability ของไทยเบฟนะคะ แล้วก็ของ C อาเซียนด้วยค่ะ
ไทยเบฟขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชื่อมโยงภูมิภาคอาเซียนให้เติบโตอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน